เฮียเฮียปั๊บนะไม่โต้ตอบเหมือนเชื้อเชิญ
โอ้โห ผู้หญิงแสดงผู้หญิงอยากจะลอง
เสร็จแล้วพอเห็นว่าไม่ฟังไม่พูดอะไรสักคำกูก็เลยปั๊บเลย ปั๊บเสร็จกูก็ฟังเลย
เยี่ยมเลย
เสร็จภารกิจไปหนึ่งดอก กูก็บอกว่าเอาละเฮียจัดให้ชุดชุกใหญ่ชุกเล็กแต่นี่พอจะบอกเฮียได้หรือยังมันบอกถึงบอกไปเฮียก็ช่วยอะไรหนูไม่ไล่
อ้าว
กูบอกไล่เฮียซะอย่างเฮียช่วยไล่มันก็บอกเมื่อเช้าเนี่ย มันไปโรงพยาบาลมาไปถามหมอหมอบอกมันไปเอก เท่านั้นละกูตกใจช็อกไตเลย
นี่ตายเพราะเรื่องผู้หญิงเหรอ
ถั่วต้ม
ถั่วต้มอีกแล้วประวัติเองกับประวัติข้าเนี่ยมันคล้ายๆกัน
แต่ประวัติมึงเป็นยังไงมึงยังไม่เล่าให้กูฟังเลยอ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้เหรอ
ยังไม่ได้เล่า เมื่อก่อนเนี่ยข้าไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่เป็นหมอด้วยข้ามหาเศรษฐีเป็นเจ้าของโรงงาน
มหาเศรษฐีหรือมหาเศรษฐหัง
มหาเศรษฐีกติดนักร้องอย่างเองเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
อีฮาละจัดวันเกิดไม่พักเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
มันเกิด